สวัสดีครับ ร้านอวยพรพระเครื่องครับ วันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ วัดแม่ต๋ำนะครับ รุ่นแรกนะครับกฐิน 2561 นะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับ หายากมากตอนนี้ นะครับ เพราะว่าคนมีก็ ต่างที่จะหวงแหนครอบครองไว้นะครับ ไม่ยอมออกมาปล่อยให้บูชา นะครับ ส่วนใหญ่ก็ ถูกบูชาออกจากชาวต่างชาติไปหมด เหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อดีบุกนะครับ แยกจากชุดกรรมการนำฤกษ์ชุดประธานนำฤกษ์ครับโทษทีไม่ใช่ชุดประธานกรรมการชุดประธานนำฤกษ์ นะครับเพราะจะมีโค้ดเฉพาะ นะครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเก๊เยอะมาก นะครับ ต้องศึกษาต้องดูให้ดีนะฮะดูจากเหรียญแท้แล้วก็ดูความละเอียด นะครับ เหรียญเก๊บางทีไปปั๊มออกมาแล้วก็ไปบอกว่าเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโกอะไรพูดวายหมดนะครับ มั่ว นะครับแต่โค้ดเขาจะไม่ค่อยเขาจะไม่มีนะฮะเขาจะไม่ได้ต่อโค้ดต่ออะไร เขาจะถอดพิมพ์จากแบบของเหรียญต้นฉบับเลยนะครับ แล้วก็ให้บูชาเลย นะครับ ซึ่งมันแตกต่างกันเยอะ นะครับ ยืนยันนะว่าเก๊เยอะเหรียญนี้เป็นเหรียญเนื้อดีบุกนะครับ แต่วาวมากนะไม่ใช่เหรียญเงินนะครับ สีเหมือนเงินแต่ไม่ใช่เงินนะครับเป็นดีบุก เหรียญกฐินวัดแม่ต๋ำรุ่นแรกเนี่ยที่โด่งดังก็เพราะว่าพิธี นะครับ เทวาภิเษกใหญ่มาก นะครับ ผม เสกด้วยนะครับ ถึง7 วาระนะครับ มีเกจินะครับเสกถึงวาระเป็นเกจิดังๆทั้งนั้นเลย นะวาระแรกนะครับ เป็นเจ้าคุณลักษณ์นะครับวัดสุทธาวาสวิปัสสนา วาระที่2เจ้าคุณพระมหาสุรศักดิ์วัดประดู่พระอารามหลวง วาระที่3นะครับครูบากฤษดานะถ้าเป็นเกจิที่โด่งดังทางภาคเหนือนะครับ ผมเคยไปกราบทีแล้ว นะครับครูบากฤษดานะครับ นะครับท่านก็เป็นพระเกจิที่โด่งดังทางภาคเหนือ วาระที่4ครูบาอินตานะครับวัดศาลาวาระที่5ครูบาจันทร์วัดน้ำแป้ง นะครับวาระที่6ครูบาบุญรอดนะครับวัดบุญยืน วาระที่7ครูบาอินสมนะครับวัดศรีดอนมูล นะครับเชียงรายนะครับผม ฉะนั้นเหรียญรุ่นนี้ก็เลยเป็นเหรียญที่เสาะหาใฝ่หากันเยอะ แต่อย่างที่บอกเก๊เนาะเก๊มากนะครับหาไม่ค่อยเจอแต่ร้านเป็นศูนย์จองรุ่นนี้อยู่นะครับผมตอนนั้นตอนปี2561ขายดีมากครับ นะครับ ขายดีมากนะครับเหรียญรุ่นนี้ ก็พอดีจัดร้านแล้วก็เจอ มาเหรียญหนึ่ง ก็เลยเอามาแนะนำ นะครับนี่เป็นด้านหน้า นี่ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังสังเกตนะครับความละเอียด ของตุงอะไรต่างๆตรงกลางนี่ก็เป็นตุงนะฮะตุงทางภาคเหนือนะ ก็คือธงนั่นเองนะครับ ความละเอียดของเก๊จะสู้ไม่ได้เลยนะฮะ แล้วก็ องค์นี้ เนื่องจากเป็นองค์นำฤกษ์นะครับก็จะมีโค้ดนำฤกษ์นะครับ ทางซ้ายมือเนี่ยอยู่ตรงนี้นะฮะ ที่เขียนว่านอรอลึก็คือนำฤกษ์ก็คือชุดประธานนำฤกษ์ นะครับ องค์นี้หมายเลข23นะจะเห็นเลขอยู่23แล้วก็โค้ด ในวงกลมวมต.วัดแม่ตำ นะครับสวยงามมาก นะครับสวยงาม หายากมากครับตอนนี้ใครเจอก็ ต่างหวงแหนเก็บครอบครอง นะครับเพราะเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกสวย นะครับเป็นเหรียญท้าวเวสสุวรรณพุทธศิลป์รุ่นแรกๆของเมืองไทยว่าจะแทบจะว่าได้นะครับผม แทบจะว่าได้ นะครับ มาพร้อมกล่อง นะครับจุดนำฤกษ์จะเป็นกล่องนี้สีกล่องจะแตกต่างกับสีของ กล่องชุดลุ้นนะครับลุ้นจะเป็นกล่องขาวๆขุ่นๆนี่จะเป็นกล่อง งานฝาใส ตัวกล่องเป็นตัวเหลือง นะครับ ถ้าสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับโทร 096-954-0808 หรือ 081-420-3001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่ง นะครับแล้วท่านจะไม่พลาดนะครับทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับ สวัสดีครับ